สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาชวนเล่นเกมใน Lazada ครับที่ลุ้นรับข้าวสารฟรีนะต้องบอกว่าทั้งเล่นเกมสนุกแล้วก็ยังได้ข้าวนะครับเป็นของรางวัลด้วยซึ่งบางคนที่ใช้งานแอป Lazada อยู่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะมาเล่นยังไงเล่นตรงไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาเข้าไปเล่นเกมตรงไหนแล้วได้รางวัลเป็นข้าวสารฟรีๆด้วยนะ เริ่มต้นนะครับเราจะเข้าไปเล่นเกมนะครับเกมนี้อยู่ในแอป Lazada ครับให้กดไปที่ Lazada ครับ จากนั้นให้กดมาที่หัวข้อบัญชีนะครับที่เป็นรูปคนนะครับบัญชีนะครับที่อยู่ด้านล่างขวานะครับกดเข้าไปครับจากนั้นนะครับให้เลือกมานะครับหาหัวข้อคำว่ารับข้าวฟรีครับรับข้าวฟรีเห็นไหมที่เป็นรูปในโซนของเขียวเนี่ยนะครับกดเข้าไปครับ พอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะเป็นคำว่า Lazada Land นะครับก็คือเป็นเกมของเขานะครับจะเป็นการปลูกข้าวนะครับก็คือให้เรากดรดน้ำนะครับข้าวสารนะครับดูข้างบนนะครับเนี่ยนะครับเขาจะบอกเลยครับว่าลุ้นรับข้าว1ถุงนะครับหรือคูปองฟรีนะครับเห็นไหมนะครับก็เพียงแค่ให้เราลดข้าวนะครับตรงนี้ให้เต็มนะครับทั้งหมด15นะครับข้าวของเขานะครับเนี่ยเขาบอกนะครับเล่นเกมตามเขาว่ากดรับน้ำแล้วก็มาลดต้นข้าวของเรานะครับลดไปเรื่อยๆนะครับลดไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้ในส่วนของน้ำสะสมมาด้วยแล้วกดลดทุกวันทุกวันนะครับจนกว่าจะเต็มในส่วนของตัวรวงข้าวของเขานะครับถ้าเราเต็มปุ๊บเราก็ได้รับข้าวสารฟรีนะครับซึ่งตรงนี้ทำการจัดส่งเนี่ยอันนี้พี่ก๊อฟยังไม่เคยรับนะเพราะว่าเพิ่งเริ่มเล่นนะครับก็เลยเห็นว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์ก็เลยมาแชร์กันซึ่งขั้นตอนในการเติมน้ำนะครับก็จะมีในส่วนของน้ำเนี่ยจากตัวเนี้ยที่เป็นเหมือนกับถังน้ำนะครับก็กดมาแต่ต้องให้ครบ500ก่อนถึงจะเติมได้อย่างนึงก็คือกดที่เป็นรูปหยดน้ำเนี่ยก็คือเป็นการรับน้ำนะครับจากตัวแคมเปญต่างๆที่เราไปทำกิจกรรมนะครับเนี่ยนะครับก็สามารถกดรับมาได้นะครับ เนี่ยฮะก็จะได้น้ำเติมมาไว้เพื่อใส่ไว้ในถังเพื่อนำไปลดนะครับต้นข้าวของเรานะครับพี่ก๊อฟก็เล่นสะสมไปเรื่อยนะครับต้องบอกว่าสนุกไหมก็สนุกดีนะไม่ได้ยุ่งยากแล้วกด รับน้ำไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเห็นไหมสบายๆนะครับแล้วก็ไปดูว่าเอ๊ะ เราจะไปหาน้ำมาเติมจากตรงไหนก็คืออยู่ในกิจกรรมนะครับภารกิจของเราเนี่ยเข้าไปทำตามนี้แล้วก็จะได้น้ำนะครับมาเติมไว้ในถังแล้วก็ลดลงไปนะครับจนกว่า จะลดหมดแหละนะครับก็คือ พอหมดแล้วเราก็รอนะครับรอให้ผ่านวันก็จะมีการเติมน้ำเป็นในส่วนของน้ำสะสมที่เราเก็บไว้อยู่ตรงนี้น้ำสะสมเนี่ยจะให้เราทุกๆ 7 โมงเช้านะครับ ขั้นตอนในการเล่นไม่ยุ่งยากเล่นง่ายๆแถมได้ข้าวสารนะครับเมื่อเราเล่นครบตามกิจกรรมนี้ใครที่ยังไม่เคยลองเล่นนะครับแล้วก็ใช้งานแอป Lazada อยู่นะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ แล้วนี่ก็เป็นคลิปเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้หากชื่นชอบคลิปแบบนี้และต้องการสนับสนุนคลิปแบบนี้ให้มีต่อไปนะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ให้การผลิตคลิปต่อไปนะครับหรือจะกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ